ก็สวัสดีนะครับนักเรียน ชั้นป สอง ที่รักทุกคนนะครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับในคาบพละศึกษานะครับ ในชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ก็มาพบกันกับคุณครูปริญญาอีกแล้วนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ ในคาบนี้นะครับก็จะเป็นบทที่สี่นะครับ ก็คือสนุกกับอุปกรณ์ ตัวสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ก็เป็นบทที่สี่แล้วนะครับเขาบอกว่า นักเรียนดูมุมด้านซ้ายนะครับ เป้าหมายของการเรียนรู้นะครับ เป้าหมายของการเรียนรู้นะครับหนึ่งก็คือ ปฏิบัติกิจกรรม เคลื่อนไหวร่างกายประกอบอุปกรณ์ได้โอ้แสดงว่าต้องมีอุปกรณ์เข้า ร่วมด้วยนะครับสองปฏิบัติกิจกรรมการเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบอุปกรณ์อย่างสนุกสนานโอ้ถ้าโรงเรียนเปิดเราก็ จะได้ใช้อุปกรณ์อย่างสนุกสนานนะครับเอามาดู หัวมุมด้านขวานะครับมุมด้านขวา มุมด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นภาพ ภาพเพื่อนๆนะครับ ที่กำลัง แสดงท่าทางต่างๆมาดูภาพที่หนึ่งก่อนนะครับภาพที่หนึ่ง ดูตามลูกศรเมาส์น่าจะเป็นการ เคลื่อนตัวไปข้างหน้านะน่าจะเป็นการเคลื่อนตัวไปข้างหน้าใช่ไหมครับเนี่ยภาพที่สองก็คือเนี่ยตรงกลางนี่อู้วิ่งไปอย่างเร็วเลย นี่ลูกศรวิ่งไปอย่างเราอย่างเร็วนะครับ ภาพต่อไปก็นี่กำลังทุ่มบอลนะครับ นักเรียนดูสังเกตเท้านำเท้าตามด้วยแล้วก็ มือจะยกสูงเหนือ หัวไหล่ขึ้นไปนะครับ ภาพต่อไปนี่โอ้น่าจะเป็นการรับ ลูกบอลนะครับ เพื่อนอาจจะกลิ้งกลับมาให้เราหรือไม่ก็เตะส่งกลับมานะครับนี่ก็จะเป็นภาพการรับแบบนั่งยองๆรับนะครับเห็นไหม นี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวนะครับเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวตามภาพเนี่ย เป็นการเคลื่อนไหวลักษณะใดบ้างต้องใช้อวัยวะส่วนใดโอ้ต้องใช้อวัยวะทุกส่วนเลยนะครับ เอามาดู อ่าถัดไปนะครับก็คือปะ มาข้อที่หนึ่งนะครับตัวหนังสือสีฟ้าฟ้า การเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์นะครับเขาบอกว่าการเคลื่อนไหวร่างกายโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเนี่ยเป็นการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายเพื่อบังคับหรือควบคุมวัตถุ เช่นคีบบอล ขว้างบอล ตีบอลเป็นต้นนะครับซึ่งอาจต้องอาศัยการทำงานที่สัมพันธ์กันระหว่างอวัยวะต่างๆนะครับเช่นมือ ตาแขนขาเป็นต้นนะครับ การเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับมีดังต่อไปนี้นะครับอันที่หนึ่งครับเรื่อง คีบบอลเห็นไหมดูการคีบบอล คุณครูจะทำให้ใหญ่ๆขึ้น คีบบอล อ่าเป็นการใช้ปลาย สิ่งสองสิ่งนะครับจับสิ่งอื่นให้อยู่แสดงว่าต้อง จับให้แน่นๆนะครับโดยใช้ ปลายสองสิ่งเอ๊ะเป็นปลายสองสิ่งมีอะไรบ้างนะถ้าดูตามภาพนะครับก็จะเป็นเนี่ย ด้านด้านขวานะครับของเรา ใช้แขนสองข้างหนีบลูกบอลไหม นี่คือเป็นการคีบโดยใช้แขนสองข้างหรือไม่ก็เป็นการคีบโดยใช้เท้า สองข้างนะครับดูน้องผู้หญิงคนนี้ ใช้เท้าคีบลูกบอลนะครับ อ่ามาดูวิธีการฝึกคีบของเขานะครับเขาบอกให้นักเรียนคีบลูกบอลแล้วเดินหรือว่ากระโดดนะครับไปข้างหน้านะครับหรือคีบลูกบอลด้วยแขนแล้วก็ เดินไปข้างหน้านะครับนักเรียนลองทำดูนะครับลองใช้ กล่องกระดาษก็ได้หรือไม่ก็ ลูกโป่งแถวบ้านหรือว่าลูกบอลที่นักเรียนมีอยู่ในบ้านนะครับก็ลอง ใช้เท้าคีบแล้วก็เดินไปเดินมาดูนะครับหรือไม่ก็ใช้แขนสองข้างคีบดูนะครับลองฝึกซ้อมที่บ้านได้นะครับ ระวังอุบัติเหตุด้วยดูด้วยลองไปชนโต๊ะชนอะไรแบบนี้นะครับ มาดูอันที่สองนะครับก็คือการขว้างโอ้การขว้างนี่ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนนะครับ ถ้า สมัยนักเรียนอยู่อนุบาลเนี่ย เราก็จะ มีพลังน้อย เพราะว่ากล้ามเนื้อแขนของเรายังไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควรนะครับมาดูการขว้างนะครับเป็นการใช้มือ ข้างเดียวนะครับจับสิ่งของ แล้วก็เอี้ยวตัวแล้วก็เบี่ยงแขนไปด้านหลังนะครับจากนั้นก็ ซัดสิ่งของที่อยู่ในมือออกไปโดยแรงนี่เห็นไหมครับ ตามภาพเลยเอามาดูการวิธีการฝึกขว้างนะครับ นักเรียนลองหากระดาษปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้ หรือว่าลูกบอลเล็กๆก็ได้นะครับลองขว้างดูระวังไปโดน แก้วน้ำหรือว่าอะไรแบบนี้ครับระวังด้วยนะครับเวลาฝึกนะครับเขาบอกว่าลูกปิงปองก็ได้นะครับลูกปิงปอง หรือว่าวัสดุอื่นมาลองหัดขว้างก็ได้นะครับดูว่าไกลขนาดไหนลองใช้มือซ้ายขว้างก่อนจากนั้นก็มือขวาต่อนะครับลองดูว่ามือไหนที่มันไกลที่สุดนะครับ เอามาดูต่อไปนะครับก็คือเขาบอกว่า อ่า นี่มันมีข้อสอบด้วย ข้อสอบเน้นการคิดเห็นไหมข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการคีบลูกบอลด้วยเท้าแล้วก็ กระโดดนะครับกอไก่นับเลขตามจังหวะการกระโดดขอไข่กระโดดไปข้างหน้าขณะคีบลูกบอลคอควายกระโดดแล้วหมุนตัวขณะคีบลูกบอลโอ้ท่ายากๆงองูกระโดดอย่างช้าๆนะครับโดยระวังไม่ให้ลูกบอลหล่น มาดูเขาบอกว่าคำตอบก็คือข้อไหนนะครับการกระโดดหมุนตัวในขณะคีบบอลทำให้เสียการทรงตัวโอ้แสดงว่าท่านี้ยากมากนะครับแล้วก็อาจจะสะดุดลูกบอลจนหกล้มได้รับบาดเจ็บได้เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คือคอควายนะครับคอควาย เอาไปดูอันต่อไปนะครับ อ่าดู ภาพนี้นะครับเป็นข้อที่สามนะครับข้อที่สามก็คือการตีการตี การตีต้องใช้ฝ่ามือนะครับมาดูการตีนะครับเป็นการใช้ฝ่ามือกระทบนะครับกับสิ่งของ โดยเราต้องออกแรงมาจากหัวไหล่นะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกับนักนักกีฬาวอลเลย์บอลนักเรียนเคยดูไหมครับนักกีฬาวอลเลย์บอลเขาจะมีการเสิร์ฟโดยใช้การตีแบบนี้ ก็จะใช้พลังจากกล้ามเนื้อหัวไหล่ส่งไปที่ฝ่ามือ ทำให้สิ่งของนะครับเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความเร็วนะครับมาดูวิธีการฝึกนะครับ นักเรียนก็ลองหาลูกโป่งหรือว่า ลูกบอลเล็กๆนะครับแล้วก็ใช้ฝ่ามือตีไปข้างหน้านะครับลองดูว่าลูกบอลเราจะไปไกลขนาดไหนนะครับก็ระวังด้วยเหมือนเดิมก็คือเมื่อนักเรียนตีไปแล้วระวังไปชนอุปกรณ์ในบ้านเรานะครับลองหาที่กว้างๆดูนะครับลองตี มาดูลำดับต่อไปข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ก็คือการกลิ้งบอล การกลิ้งบอลนี่โอ้โหสนุกมากนะครับถ้าสมัยเราถ้านักเรียนเปิดเรียนเนี่ยก็จะมีการกลิ้งบอลครูก็จะมีลูกฟุตบอลให้เยอะแยะเลยว่าลูกแชร์บอลลูกวอลเลย์บอลให้นักเรียนหัดกลิ้งนะครับ ก็ ลองหาลูกบอลเล็กๆนะครับลองกลิ้งดูนะครับก็คือเอา ลูกบอลตั้งบนพื้นแบบนี้แล้วก็นักเรียนลองใช้มือข้างเดียวนะครับกลิ้งบอล ไปข้างหน้านะครับ ลำดับต่อไปอันที่ห้านะครับก็คือการโยน โอ้โยนบอลก็สนุกมากนะครับ การโยนบอลเนี่ยเป็นการส่งสิ่งของให้ไกลไปจากลำตัวเราก็คืออาจจะโยนไปให้เพื่อน โยนให้คุณแม่โยนให้คุณน้องอะไรแบบนี้นะครับวิธีการฝึกก็คือให้เพื่อนๆนะครับลองหาลูกบอลแล้วก็ เวลาการโยนนะครับดูภาพนะครับมันจะต่ำกว่าเอวนะครับลองฝึกดูมันก็จะมีหลายท่านะครับการโยนบอลเช่น โยนบอลระดับอกโยนบอลระดับศีรษะโยนบอลเหนือศีรษะโอ้เยอะแยะสนุกมากโยนบอลโดยใช้มือข้างเดียวโยนบอลโดยใช้มือสองข้างเห็นไหมครับนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยการโยนบอลนะครับ อ่านักเรียนลองฝึกดูที่บ้านนะครับเขาบอกว่า อ่ามาดูเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆ ก็คือให้ครูจัดกิจกรรมโดย โดยการตีโดยใช้อุปกรณ์ประกอบเช่นไม้ปิงปองโอ้ไม้แบดมินตันไม้เทนนิสเป็นต้นนะครับแล้วนำลูกปิงปองลูกขนไก่ลูกเทนนิสเนี่ย เอาลองตีดูนะครับเห็นไหมสนุกมากเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมในหน่วยที่สี่นะครับ เอาต่อไปมาดูอันสุดท้ายเอ่อขออภัยข้อที่หกต่อนะครับการเหวี่ยงโอ้การเหวี่ยงนักเรียนดูเพื่อนผู้หญิงของเรานะครับ เหวี่ยงกำลังเหวี่ยงเลย การเหวี่ยงนะครับเป็นการเคลื่อนไหวสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับโดยหมุนรอบจุดให้เป็นเส้นโค้งหรือเป็นรูปวงกลมนะครับเช่นการเหวี่ยงแขน เหวี่ยงแขนไปข้างหน้าเหวี่ยงแขนไปข้างหลังเห็นไหมครับก็ต้องใช้กล้ามเนื้อแขนนะครับวิธีการฝึกนะครับก็คือให้นักเรียนยืนทำท่า เหวี่ยงแขนไปด้านหน้านะครับลองทำดูนะครับ ยืน เท้าห่างกันเล็กน้อยแล้วก็ ทำท่า เหวี่ยงแขนไปด้านหน้า เหวี่ยงแขนไปด้านข้างเหวี่ยงแขนไปด้านขวาด้านซ้ายแบบนี้นะครับลองทำดูแล้วก็เปลี่ยนเป็นท่านั่งดูหานั่งบนเก้าอี้แล้วก็เหวี่ยงแขนดูนะครับ จากนั้นก็พอเราฝึกคล่องแล้วนะครับให้ใช้ลูกบอลหรือว่าลูกปิงปองมาฝึกนะครับ ดูตามภาพเลยนะครับ ต่อไปมาดูข้อที่เจ็ดโอ้ข้อที่เจ็ดสนุกมาก ข้อที่เจ็ดเป็นเรื่องของการปา อ่าการปานะครับเป็นการใช้มือข้างเดียวเราจะไม่ใช้สองข้างนะครับ ถ้าสองข้างเป็นการทุ่มบอลหรือว่าโยนบอลแบบนี้นะครับการปาก็เราจะใช้มือแค่ข้างเดียวนะครับแล้วก็ให้นักเรียนจับสิ่งของแล้วก็ปล่อยออกมาให้พุ่งไปข้างหน้านะครับโดยการหักข้อศอกเออเหมือนกับปาเป้าปาลูกดอกแบบนี้นะครับถ้าใครเคยไปเล่นไปเล่นตามงานอ่า ของดีเมืองนาราหรือว่าอะไรก็จะมีการปาลูกดอกด้วยนะครับก็สนุกมากมาดูวิธีการฝึกปานะครับ ให้ยืนแล้วทำอ่าทำมือปาสิ่งของไปทีละด้านนะครับด้วยแขนเดียวนะครับนักเรียนลองหาลูกปิงปองหรือว่าวัสดุอื่นๆนะครับลูกบอลเล็กๆลูกเทนนิสมาหัดปาดูนะครับ อาจจะใช้ตะกร้าที่คุณแม่ใส่ เสื้อผ้าก็ได้แล้วก็เราลองปาลูกบอลลงไปในตะกร้าคุณแม่ถ้า โรยเว้นระยะห่างๆหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะ แข่งขันกับคุณแม่ก็ได้นะครับโดยใช้ ตะกร้านี่นะครับก็เป็นการรับลูกบอล แล้วก็เพิ่มระยะห่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ดูว่าเราปาได้ ลงกี่ลูกนะครับลองดูฝึกกับคุณแม่ดูนะครับ นี่ก็จะเป็น <coughs> ข้อที่เจ็ดนะครับการปาต่อไปมาดู ประโยชน์นะครับประโยชน์ของเขา ประโยชน์ของเขาก็คือประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์ ก็คือการปฏิบัติกิจกรรมเคลื่อนไหวร่างกายแบบใช้อุปกรณ์นะครับมีประโยชน์อย่างไรบ้างอันที่หนึ่งทำให้ร่างกายแข็งแรงโอ้แน่นอนนะครับเพราะเรามีการเคลื่อนไหวอยู่สองทำให้เคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างคล่องแคล่ว สามทำให้ระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อเนี่ยทำงานประสานกันด้วยดีเห็นไหมครับสมองเราก็คิดร่างกายเราก็เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นก็จะเป็นการผสมประสานกัน ระหว่างระบบประสาทระบบกล้ามเนื้อนะครับ อ่าสี่ก็คือเป็นทักษะในการเล่นกีฬาต่างๆด้วยนะครับ เห็นไหมก็จะใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับนักเรียนก็ลองฝึกซ้อมที่บ้านดูนะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องการ อ่า การการปาการการใช้ ประโยชน์ของประโยชน์ของการเคลื่อนไหวแบบใช้อุปกรณ์นะครับ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมในบทที่ สี่นะครับ อาทิตย์สัปดาห์หน้าสัปดาห์ถัดไปก็จะเป็น หน่วยที่ บทที่ห้านะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เมื่อนักเรียนฝึกซ้อมที่บ้านนะครับเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการปาการเหวี่ยง แล้วก็การ ตีนะครับหรือไม่ก็ นี่การขว้างการคีบแบบนี้นะครับก็อย่าลืม เรื่องความปลอดภัยนะครับต้องเป็นความปลอดภัยต้องเป็น ลำดับที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะไป ชนกับอุปกรณ์ภายในบ้านชนเวลาโยนไปแล้วโยนไปโดนโทรทัศน์ที่บ้าน โดนแก้วน้ำที่บ้าน ก็จะ แตกและก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับก็นี่ก็จะเป็น ในหน่วยที่ ห้านะครับบทที่ห้าแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของสนุกกับอุปกรณ์เห็นไหมครับก็จะเป็นหลายอย่างเลยอุปกรณ์ที่เราสามารถนำไปใช้ที่บ้านซ้อมได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ลูกปิงปองลูกเทนนิส ลูกบอลเล็กๆหรือไม่ก็กระดาษเอามาปั้นเป็นก้อนกลมๆรัดหนังยางแบบนี้นะครับ ก็จะเอามันใช้ได้ใน ในการคีบการขว้างการตีการเหวี่ยงการปาการโยนหรือว่าการกลิ้งนะครับ ก็สามารถไปฝึกได้สำหรับในสัปดาห์นี้ก็ขอบคุณนักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนในคาบนี้เข้ามารับชมในคาบนี้นะครับก็ ขอให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอย่าลืมออกกำลังกายด้วยช่วงนี้ก็โอไมครอนมาอีกแล้วนะครับโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพด้วย สวมหน้ากากล้างมือบ่อยๆนะครับล้างมือเจ็ดขั้นตอนบ่อยๆแล้วก็ดูแลสุขภาพนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากนะครับเด็กๆที่เข้ามารับชม สัปดาห์นี้ครูปริญญาก็ขออนุญาต ลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ